ท่านผู้ชมครับ เตารีดไอน้ำตัวนี้ราคา สองร้อย กว่าบาทเองของ Smarthome ครับผมมีมาตรฐานมอกเรียบร้อยครับพ่นไอน้ำได้แรงมากเลยนะ โอ้โห ดูสิครับพ่นแรงมากท่านผู้ชมผมทำการรีดกางเกงของผม รีดได้โอเคมากเลยนะท่านผู้ชมครับ ราคาก็ไม่แพงด้วย สองร้อย กว่าบาทเองนะครับ ถือว่าใครที่ต้องการมองหาเตารีดไอน้ำนะครับ เริ่มต้นผมว่าโอเคมากเลยสำหรับตัวนี้ของ Smarthome ราคาดีราคางามมากครับผม ราคาดีราคางามมาก สั่งซื้อได้ตะกร้าในคลิปนะครับผม โอเคมากท่านผู้ชมตัวนี้ ราคาก็ไม่แพงด้วยครับ สองร้อยกว่าบาทเอง ถือว่าโอเคมากนะครับ ปรับความร้อนของไฟได้ปกติเลยพ่นไอน้ำเพิ่มเติมได้กดตัวนี้ นี่ ฉีดสเปรย์ละอองน้ำได้ด้วยครับตัวนี้ นี่ประมาณนี้ โอ้โหสุดยอดมาก ราคาไม่แพงเลยครับ สองร้อย กว่า สั่งซื้อกันได้ตะกร้าในคลิป สินค้าชั้นดีนำมาบอกต่อกันนะครับ ตัวนี้ถูกมากๆเลยสำหรับเตารีดไอน้ำนะครับของ Smarthome นะครับแบรนด์นี้มีมอกเรียบร้อยครับ เยี่ยมเลยครับ สองร้อย กว่าเองครับผม กดสั่งกันได้เลยครับ